ทักทายเพื่อนๆจากเมืองเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกานะคะ เราวันนี้เราเปิดคลิปด้วย อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> เชฟ เชฟกิติมศักดิ์ แม่ผัวค่ะทุกคน แม่สามี ก็ แกก็มาช่วยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า จะโดน lay off อะไรเงี้ย คือแม่สามีอ่ะ เป็นคนบอกให้ถ่ายคลิปนะทุกคน เขาบอกว่า ถ่ายคลิปหน่อยสิ อยากจะเก็บ memory ว่าตัวเอง work hard ยังไงอะไรเงี้ย คือไปไปมาๆนะทุกคน พอเราเปิดใจให้กว้าง เรารู้จัก เอ่อ การให้อภัย โจซีไม่ค่อยถูกกับแม่สามีนะทุกคน ก่อนหน้านี้นะ แต่มาตกมาปีนี้โจซีก็ รู้สึกว่า เฮ้ ยังไงก็ตัดไม่ขาดอะไรเงี้ย ก็คือแบบ มันยังไงมันก็ตัดไม่ขาด เพราะว่า จะให้สามี จะให้ผัวเราไปเปลี่ยนแม่ มันเปลี่ยนไม่ได้อะ แม่เขาก็คือแม่เขาอะเนาะ เขาเปลี่ยนแม่ไม่ได้นะทุกคน เขา แต่ก็เปลี่ยนเมียได้นะ อันนี้เราก็เริ่มมาคิดว่า เออ สงสารนะ ถ้าเป็นลูกชายเราอะไรเงี้ย เออ จะสีย้อน มองย้อนไปที่แบรนดอนไง ว่าคิดว่า เออ ถ้าเป็นลูกชายเราอะ แล้วมาเห็น แล้วเรา ก็รู้สึกมองหน้าสามีเราเวลาเราทะเลาะกับ กับ เอ่อ แม่ผัวเนาะ เวลาเรางอนกับแม่ผัวเราพูดจาไม่ดีกับแม่ผัวอะไรเงี้ย รู้สึกว่าผัวเราสามีเรานี่ไม่ค่อยมีความสุขอะ อืม เราก็เลยคิดว่า ยอมดีกว่า ยอมแพ้ดีกว่า ไม่เป็นไร ยอมคนอื่นยังยอมได้เลย กับแม่ผัวคนเดียวทำไมจะยอมไม่ได้อะไรเงี้ย เออ ก็เลย เออ ยอมดีกว่า แกจะทำอะไรก็ปล่อยแกทำไปอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ เออ เขาโดน เขาบอกว่า อยากมาทำ อันนี้แกมาง้อนะคะ แกบอก แกโทรมานะ แกบอกว่าอยากมาทำงานด้วยอะไรเงี้ย เราก็เลยว่า โอ้ แม่เขาก็อ่อนขนาดนี้แล้วอ่ะ เราจะไปแข็ง เราจะไปอวดดีไปทำเพื่ออะไรอะไรเงี้ย เราก็เลยว่า เออ ก็มาสิ ก็ตามใจอะไรเงี้ย ก็ ก็แล้วแต่ อยากมาก็มา มาก็เหนื่อยก็กลับอะไรเงี้ย สามสี่โมงเย็น จุสีก็ให้แม่สามีกลับแล้วนะทุกคน แต่จุสีอยู่ถึงประมาณสองทุ่มนะคะ เพราะว่าแกแก่แล้วอะไรเงี้ย ไม่รู้จะอยู่ถึงวันไหน ไม่รู้จะอยู่ไฟกัน ไม่รู้จะทะเลาะกันไปทำไม มันเหนื่อย มันเบื่อน่ะ เออ มัน มัน มันรู้สึกว่าพอแล้วอะไรเงี้ย ก็เลย เออ ยอมยอมไป บางทีนะทุกคน ผัด ผัด ผัดไป เนี่ย แกก็ไม่ได้ แกใส่อะไรไม่ เรารู้ว่าแกลืมไง คนแก่เนาะ เมื่อก่อนเลยสิกระดุแกว่าทำไมไม่ใส่นู่นไม่ใส่นี่ แต่ว่าวันนี้เราก็เริ่ม เรามาปรับตัวเอง จะสีเปลี่ยนตัวเองดีกว่า ที่จะไปเปลี่ยนแกนะทุกคน จะสีก็ว่า เออ พอแกอยากจะคุกนะ อันนี้ไม่ได้ให้แกมา มา มาทำนะ แต่บางทีแกบอกว่าแกอยาก ก็เหมือนแกอยากจะทำ แกไม่ได้พูดหรอก ก็เหมือนอยากทำเนาะ บางทีมันไม่ทันเราก็เรียกแม่กับแม่ช่วยคนหม้ออะไรเงี้ย แกก็ถามว่าใส่นี่ไหมใส่นี่แกก็เปลี่ยนอยู่นะ พยายามเปลี่ยนเหมือนกัน อืม พยายามปรับ ก็คงรู้ว่าลูกสะใภ้มันบ้าอะไรเงี้ย อืม แกก็คือว่าคิดว่า เออ ถ้าไปเปลี่ยนลูกสะใภ้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวลูกชายไม่มีความสุขอะไรเงี้ย ก็คงคิดอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าพยายามมาหลายครั้งแล้ว พูดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันก็ยังไม่เลิกกันอะไรเงี้ย <laughs> ก็คงจะประมาณนี้นะทุกคน อันนี้จะเล่าให้ฟัง แล้วทีนี้เนาะ อ่า เจสีก็เปลี่ยนตัวเอง คือให้แม่แกมาปรุง แต่เราทำปรุง เอ่อ ไม่ให้แม่แกมาคน ช่วยคน ไม่ให้หม้อมันไหม้อะ แต่เราก็ทำปรุงนู่นนี่นั่นอะไร แกก็คงอยากจะมาแก้เหงา แก้เครียดเนาะ คนแก่เนาะ เวลาเราแก่ตัวไปเราก็ไม่อยากจะมานอนอยู่บ้านอะไรเงี้ย แต่มาเราก็ได้ค่าขนม ค่านู่นนี่นั่น เราก็จ่ายให้เนาะ เราก็ให้นะ เพราะว่าเราก็เหมือนกับจ้างคนอื่นมาทำ เรายังให้เลยอะไรเงี้ย โอ๊ย ง่วง <laughs> ตื่นเช้า ขออภัยค่ะทุกคน วันนี้ก็ เออ มันมีเม้นต์เม้นต์หนึ่งมาเม้นว่าอะไรนะ พูดมากช่องไม่ดัง โอ๊ย ถ้าอยู่ใกล้นะจะตีเลย ฉันตีเธอเลย ฉันตีปากให้แตกเลย เอาจริง จ่ายห้าร้อย เบน เบนซินจ่ายห้าร้อยเลย ฉันก็ช่องไม่ดังก็อย่ามาเหยียบมาย่ำกันเลย อยากจะพูดก็พูด ช่องอื่นก็พูดมากกว่าฉันอีก เขาก็ยังดัง คนมันจะดังอ่ะ นั่งเกาสะดือ นั่งแทะขี้ฟันมันก็ดัง เออ ถ้าเม้นดีๆไม่ได้นะ เธอ ฉันจะบอกให้นะ ถ้าเธอเม้นดีๆไม่ได้ เก็บปากไว้กินข้าวนะที่รัก อย่ามาเม้นอะไรที่มัน toxic ใส่คนอื่นนะ อย่ามาเขาเรียกว่านะ สะกิดแผลที่มันไม่ดีของฉันนะ ฉันไม่ดังอยู่แล้ว แล้วเธอมาพูดอย่างเงี้ย ฉันเสียอารมณ์มากนะ จะบอกให้ อืม แหม เม้นอะไรไม่ดี อะไรที่มันพูดไม่ดีนะ เคย เคยไปดูคลิปของ จำชื่อเขาไม่ได้ แล้วมันมีคนไปแซวไปว่าเขานะ กลางคอนเสิร์ตเขา เป็นฝรั่งนี่แหละ เขาก็พูดเลยนะ เขาบอกว่า มีปากอะ ถ้าพูดอะไรไม่ดีไม่ได้อะ ถ้ามันพ่นอะไรที่ออกจากปากอยู่อะ มันพ่นสิ่งดีๆไม่ได้อะ ก็หุบปากไปอะไรเงี้ย อืม เขาก็พูดอย่างนี้เลย
I'm stuck.
สำหรับละ อ่า ขายของเนี่ยนะคะเพื่อนๆ โจสีขายแค่เสาร์อาทิตย์ค่ะ แล้วก็เป็นสวนสาธารณะนะคะ ที่ตั้งอยู่ที่เมืองฟิลาเดลเฟียนะคะ เป็นฟิลาเดลเฟียใต้ South Philly นะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบ ก็เขาเรียกว่า เอฟ ดี อาร์ Park นะคะเพื่อนๆ ที่ South Philly เขาจะเรียกฟิลลี่นะคะ ฟิลาเดลเฟีย บางคนก็เรียก เอ่อ นั่นแหละ เรียกฟิลลี่ ฟิลา อะไร อือฮึ เนี่ยแหละค่ะ ส่วนเขาจะเปิดตั้งแต่ เอ่อ เก้าโมงนะคะเพื่อนๆ แต่ร้านโจสีนี่จะพร้อมขายอยู่ที่ประมาณ เก้าโมงครึ่งนะคะ ประมาณ เก้าโมง เก้าโมงครึ่งก็จัดร้านเสร็จนะคะ ก็เปิดรับออเดอร์แล้วก็ ยาวมาถึงนู่นแหละค่ะ ปิดครัวก็ประมาณหกโมงเย็นนะคะ แต่เก็บของเสร็จอะไรจะได้กลับบ้านก็ประมาณสองทุ่มนะคะเพื่อนๆ ก็จะทำอยู่แบบนี้ประมาณ เอ่อ ตั้งแต่เดือนเมษาไปถึงเดือนตุลานะคะ ส่วนเขาก็จะมีวันนักขัตฤกษ์ด้วยนะคะ ถ้าวันนักขัตฤกษ์นั้นตรงกับวันจันทร์นะคะเพื่อนๆ อย่างสมมติว่าจะมีวันทหารผ่านศึก วัน เอ่อ พ่อวันแม่ วัน วันพ่อวันแม่รู้สึกเขาจะไม่หยุดเนาะ วันหยุดราชการแหละ เหมือนบ้านเรานั่นแหละ อือฮึ แต่ถ้ามันตรงกับวันจันทร์ ก็จะมีตลาดด้วยนะคะ อืม แต่ส่วนใหญ่เนาะ จูสีก็ไม่ อ่ะ เอ่อ วันนักขัตฤกษ์ที่แล้ว จูสีก็ไม่ได้ไปนะคะ หมดแรงค่ะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี่ก็ขายดี ขายดีมากแล้ว แล้วก็เราก็ทุ่มเต็มที่แล้วอะไรเงี้ย พอวันอีกวันหนึ่ง ฝนมันตกด้วยแหละ คราวที่แล้ว ก็เลยไม่เลือกที่จะไม่ไป แต่ถ้าฝนไม่ตกก็ไปนะคะ อือฮึ จะเหนื่อยแค่ไหนก็อดทนนะคะเพื่อนๆ นึกถึงตอนที่เราไม่มีกินนะเนาะ จูสีกัดฟันสู้ เพราะว่าเรานึกถึงตอนที่เราไม่มีกิน แล้วก็นึกถึงตอนที่เราไม่มีงานน่ะ มันลำบากลำบากแล้วเหนื่อยแค่ไหนอะ ลำบากไม่มีกินนี่ เรา เราท้อเราแท้นะ เราอยาก เราอยากจะตายนู่นแหละ <laughs> พูดง่ายๆเลย อืม แต่ตอนลำบาก ตอนที่เรามีงานทำแล้วได้เงินอะไรเงี้ย เราไม่อยากตายนะทุกคน เราอยากจะสู้ เราอยาก เรามีความหวังอ่ะ อืม นั่นแหละ นี่ก็คือเหตุผลที่มันอากาศมันร้อนนะคะ แล้วก็อยู่กับไฟ แล้วก็ จูสีก็เลือกที่จะใส่เสื้อผ้าที่มันโปร่งมากที่สุดนะ เพื่อนๆ ไม่ได้อยากเซ็กซี่นะคะ บางคนเห็นใส่ซีทรูนี่โอ้โห อยากจะสวยอยากจะงามไม่ใช่ มันร้อน อืม ร้อนมาก แล้วก็กางเกงขายาวก็อยากจะใส่ขาสั้น พูดจริงเลยอยากจะใส่จีสติงนู่นน่ะ ด้วยความที่มันร้อนน่ะ <laughs> แต่มันทำไม่ได้ เพราะยุงมันกัดขา ร้อนแล้วก็มีแมลง มียุง มีอะไรด้วย อือฮึ ทรมานอยู่นะทำมาหากินนะเธอเอ้ย บางคนเนาะ บอกว่า มีเงินแล้วก็ไม่ให้เพื่อนยืมอะไรเงี้ย อุ้ยแกเอ้ย มาดูตอนที่ฉันทำงาน ฉันสู้เพื่อครอบครัว เพื่อลูกเพื่อเต้าของฉัน ฉันทำงานหนัก เธอถ้าเธอทำขนาดฉันนี่เธอก็ต้องมีเหมือนกัน เธอไม่ไม่ต้องไปได้ไปยืมเงินคนอื่นหรอก แต่บางคนว่าก็ใช่สิโอกาสมันไม่เหมือนกัน ไม่จริงอะ โอกาสมันมีทุกที่แหละ แค่ มันอาจจะไม่เท่ากัน อืม โอกาสมันอาจจะไม่เท่ากัน แต่ถ้าคนขยันนะ ทุกคนฉันเชื่อว่า ไม่มีใครที่จะ นั่งได้อดแล้วก็ได้ไปเมมือขอคนอื่นหรอกนะ ฉันเชื่อ เพราะตอนที่ฉันอยู่เมืองไทยฉันก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะคะทุกคน ฉันก็สู้แบบนี้แหละ นอน นอนให้น้อย ตื่นให้เช้า อืม จริงๆ เดี๋ยวชีวิตคุณจะดีขึ้นค่ะ พวกฉันนี่ เอาจริงๆนะคะทุกคน จูสีนี่โดนเลิกคบไปหลายคนเลยนะ เพราะว่าบางจูสีไม่ ไม่ให้ใครยืมตังค์นะ จริง ถ้าเขายืม จะไปให้ยืมได้ยังไงเนาะ ให้ใครยืมเมื่อก่อนอะ อันนี้พูดถึงปีนี้นะ เริ่มมาปีนี้นะ ไม่ให้ยืมตังค์แล้วนะ ไม่ให้ใครยืมแล้วนะ ถ้าใครอยากจะได้เงินกับดิฉันนะคะ พูดเลย เอาโฉนดที่ดินมา อืม เอารถมา เอามีของมาจำนำมาแลกอ่ะ ให้ อืม แต่ถ้าจะให้ยืมไปฟรีๆอ่ะ ขนาดเรา เราให้ด้วยความเมตตานะ เขาก็ยังไม่ได้ เห็นบุญเห็นคุณเราเลยอ่ะ เราเหนื่อยแทบตายอ่ะ ร้อนแทบตายอ่ะ เวลาเราทำงานนะ นอนก็น้อยอะไรเงี้ย ตื่นเช้า นอนดึก แล้วก็ ไปขายของก็ร้อนอะไรเงี้ย อากาศก็ร้อนจะตายอยู่แล้ว แล้วยังมาอยู่หน้าไฟอะไรเงี้ย โอ้ ชีวิตฉันไม่ใช่จะได้มาง่ายๆนะเธอ เธอแค่มาอ้อนวอน มาพูดจา เป็นมิตรแล้วก็มายืมเงินอะไรเงี้ย ต่อไปนี้ฉันไม่ให้แล้วค่ะ อืม จริงๆ บาทเดียวก็ไม่ให้ มีคนมายืมบอกว่า แค่ห้าร้อยเองนี้ทำไมให้ไม่ได้ ไม่ให้ค่ะ ห้าร้อยก็ไม่ให้ ห้าร้อยก็ประมาณยี่สิบเหรียญของที่นี่เนาะ ฉันก็ทำเกือบสองออเดอร์นะ กว่าฉันจะได้มา อืม ฉันต้องอยู่หน้าเตา น่าจะประมาณ เอ่อ เกือบยี่สิบนาทีเหมือนกันนะ ที่ฉัน อยู่หน้าเตาอ่ะ กว่าฉันจะทำเสร็จสองออเดอร์อะ ออเดอร์ละสิบนาทีอ่ะ บางออเดอร์ก็ไม่ถึงสิบนาที อือฮึ นี่แหละค่ะทุกคน ชีวิตของ แต่ละคนเนาะ มันก็ ต่างกันอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราขยันก็บางคนบอกว่าทำไมต้องทำงานทำไมต้องขยันอย่างนี้ เอาเวลาไปเที่ยวสิเอาเวลาเรื่องนี้สิ คือเราไม่มีเวลามานั่งมาแจกแจงแล้วนะทุกคนว่าภาระของเรามันมีอะไรบ้างเนาะ ว่าเรามีความจำเป็นอะไรบ้าง วิถีชีวิตของใครใคร ได้ เที่ยวใครได้ดีเลยเราก็ยินดีด้วยเนาะแต่ว่าชีวิตเรามันต้องเป็นแบบนี้เราก็ขอสู้ในแบบของเรานะทุกคนเราไม่อยากจะทำให้ใครเดือดร้อน ถ้ามันไม่ได้ทำอะไรให้ใครเดือดร้อนเราก็ ทำของเราไปเนาะวิถีชีวิตของใครของมันเนาะ เราไม่ว่ากันอือฮึ วันนี้ก็มาบ่นแค่นี้แหละค่ะทุกคนสำหรับใครที่ ไม่ชอบก็ ไม่เป็นไรเนาะไม่ดูไม่ชอบก็ไม่เข้ามาดูนะคะ ไม่เม้นอะไรที่มัน toxic เนาะ ที่มันจะสร้างบาปสร้างกรรมให้ตัวเอง <coughs> จุสีอ่านทุกเม้นนะคะทุกคน ใครที่เต็มใจยินดีที่มาเป็นเพื่อนกันนะก็ welcome ยินดีต้อนรับนะคะทุกคนสำหรับใครที่ไม่ชอบเรา ก็ไม่ต้องสร้างบาปสร้างกรรมให้ตัวเองเนาะ นะคะ ออกไปแล้วก็ไปดูคลิปอื่นที่มันถูกจริตกับตัวเองอือฮึ สำหรับใครที่ชอบ หรือว่าเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้จุสีด้วยนะคะทุกคน อย่างน้อยๆเนี่ย คลิปหนึ่งจุสีก็ใช้เวลา ไม่ต่ำกว่าประมาณสองชั่วโมงเด้อทุกคนในการที่จะตัดต่อแล้วก็ ในการที่จะมาพากย์เสียงอะไรเงี้ย อืมบางทีเราพูดไม่ดีแล้วเออ เอออัดใหม่ดีกว่าอะไรเงี้ยอืมไม่ได้มันไม่ใช่อัด พากย์เสียงครั้งเดียวแล้วก็ได้เลยนะทุกคน และบางคลิปนะโอ้อันนี้มุมนี้มันไม่ดีแล้วก็ต้องมาตัดมาต่อมาแต่งอะไรเงี้ย โอ้ยใช้เวลาเจอกันคลิปหน้าจ้ะรักทุกคน